จะมาอัปเดตนะครับสำหรับคาราเมลที่แยกไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ แล้วก็เพิ่มเลกาบอลลงไปในวัสดุปลูกใหม่ด้วยนะครับ อันนี้วางข้อสองใบนะครับตอนแรกอะเป็นวัสดุปลูกเก่าที่เป็นมะพร้าวอะ
อืม ค่ะ
แล้วเปลี่ยนใหม่ เอารากดีไว้เท่านั้นเลยนะครับ และสังเกตนะครับ ไม้ที่ถูกการแก้นะครับ ผมจะปล่อยแห้งเห็นไหมซึ่งถ้าไม้มีรากแล้วก็สามารถปล่อยแห้งได้นะครับสำหรับในโรงเรือนที่ชื้นนะ แล้วเห็นไหมว่าใบใหม่มาใหญ่มาก ถ้าใบเกิดใหม่ใหญ่แสดงว่ารากดีมาก
อืม
แล้วก็ข้อเนี่ยใหญ่มากนะครับ
อันนี้ไม่ได้พร้อมกับเซตเยอะๆที่ทำ
อันนี้เซตแรกเยอะๆเซตแรกที่ที่ไม่ได้
อืม ค่ะ ใช่ แต่ว่าไม่ใช่รอบล่าสุดเนาะ
ถูกต้องนี่มี
แต่ว่าตอนนั้นคือเขาเป็นวัสดุปลูกมะพร้าวแล้วพี่เจฟเอามาเปลี่ยนถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องนี่อีกอันหนึ่ง
เปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าเร็วขึ้นไหม โอ้พายุจะมาแล้ว
อ๋อเร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่นี่นี่ราก นี่วัสดุปลูกแห้งเลยเห็นหินไหมแห้งเลย
อันนี้ก็คือเซตแรกสุด แล้วก็มาปรับให้เป็นวัสดุปลูกแบบพรีเมียม
ถูกต้อง
ซึ่งล็อตนี้เริ่มเพิ่ม
เลกาบอล
เลกาบอลเข้าไปด้วย
ถูกต้องนี่เกิดใหม่แล้ว
อ๋อ นี่ไงจะเป็นใบแล้วพี่เจฟ
ถูกต้อง
ปกติเวลาเราทำแบ่งอะเราจะยังไม่มีเลกาบอลถูกไหม รอเมื่อไหร่ถึงพี่เจฟว่าจะแบบมั่นใจว่าจะผสมเข้าไปตอนในการทำแบ่งด้วย
มั่นใจแล้ว ซึ่งเลกาบอลเนี่ยมีสองแบบนะ มีแบบที่รูพุนน้อยกับรูพุนเยอะด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ เลกาบอลที่จะใส่ลงไปในวัสดุปลูกเนี่ยต้องเป็นไอตัวที่รูพุนเยอะ
จะมีความเบาแล้วมีความโปร่งใช่ไหมพี่เจฟโอ้โหลมมาแรงมาก
ถูกต้อง อันนี้ก็ปรับปรับจากมะพร้าวนะนะครับและ
เซตนี้จะมีเลกาบอลทั้งหมดเนาะ
ถูกต้องนี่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 เกิดใหม่ เห็นปะเห็นปะ
เออเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นรากใหม่สีแบบแดงๆมาเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ย วัสดุปลูกแบบเราชุดเนี้ยที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
แต่ไอที่มะพร้าวเนี่ยผมทดลองแล้วก็พยายาม มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกัน แต่อันเนี้ยคือมันดีที่สุดอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
จากที่ใช้มานะจาก
พยายามจะหาวิธีประหยัดที่สุดให้กับหลายๆคนไงแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็คือมันเหนื่อยจริงๆนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วเราก็รู้สึกเออกลับมาอะไรที่เป็นตัวเองดีกว่า
ถูกต้อง แล้วอันนี้
มันง่าย
ชุดใหม่ให้ดูราก
อย่าบอกนะว่าลากมา
นี่
เฮ้ยพี่เจฟไวจริง
ใช่ นี่รากมาแบบเยอะมากนะครับเห็นไหม
พวกนี้คือมีเลียกระบอลทั้งหมดแล้ว
อันนี้ยังไม่มี แต่ว่าโปะโปะด้านหน้าเป็นเลกาบอล
อ๋อ อ๋อ เพิ่มเพิ่มหน้า
อ่ะใช่ ใช่ อย่างเงี้ย พอรากเกิดดีเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใบได้เร็วนะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะให้ดูก้านส้มก่อน ที่ผมแก้จากรากเสียมา
ใช่
ต้นนี้คือสวยมากนะ แล้วหลอดใหม่มา อันนี้เผือก ก็ไม่เผือกนะ ด่างน้อย
ค่ะ
เนี่ย อันนี้เป็นพื้นเหลืองนะครับนี่ แต่หลอดใหม่มาเขาด่างแน่นอน
อืม
หลอดใหม่คือไม่ต้องห่วงเลย
อู้อู้พี่เจฟดูอู้ลาก
ใช่
อู้โฟกัสที่ลากนี่ก็คือแบบสุด
ใช่ อันนี้คือพื้นเหลืองนะ เป็นอันที่ทำชุดใหม่ อันนี้คือเกิดใหม่ ปลายที่เป็นฟองน้ำ ฟองน้ำแดงๆ นี่คือเกิดใหม่
อืม พี่เจฟเวลาเห็นมีเป็นรากเกิดใหม่มาแล้วอ่ะ
นะครับ
หลายคนกังวลว่าเขาร้อนมากอยากจะรดน้ำเข้าไปข้างในเลยอะค่ะ
อ่าไม่ควรครับ คือรดเป็นฝนตกได้ แต่ว่าไม่ควรแบบโจกลงไปข้างใน เพราะถ้ารากเยอะใบ น้อยใบมีแค่สองใบ
อ๋อ อ๋อ
ข้างล่างเขาก็จะทิ้งรากมันจะเน่า
อืม
เพราะฉะนั้นรดเป็นแค่ฝนตกก็พอนะ
ลองน้ำเอางี้ใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวพอถ้ามันรากเยอะขึ้นสามารถเอาจานออกได้แล้วก็วางไว้กับหินอย่างนี้ได้เลย
อ่าถูกต้อง
เพราะว่าหินเขามีความชื้นอยู่ข้างล่างแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องอ่านี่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 อันนี้ที่เขาฝากไว้
อืม
อัปเดตให้ดูจากไม่มีรากเลย
ใช่ค่ะ
ตัดสดมา
อืม
นะครับ นี่ราก
อืม
ราก แล้วก็นี่ปลายยอดก็ยาวขึ้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะยังไม่ค่อยดีนะ
อุ้ยแต่รากโอ้พี่เจฟ
ต้อง ต้องรอเวลาหน่อย
รากไวมาก
ถูกต้อง
นี่ไงถึงแบบพรีเมียม
ใช่ คือมันดีที่สุดแล้ว
มันง่ายแล้วอ่ะทุกคน
ใช่ อ่ะแล้วนี่คาราเมลเหมือนกันที่ที่เป็นสองตานะครับ มันมีรากอยู่แล้ว มันเป็นไม้ตอรากเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผมก็ไม่รองน้ำแล้ว ตอนนี้ก็คือปล่อยปล่อยไว้กับพื้นหินอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นยอดใหญ่ที่เพิ่งยกพร้อมๆกันเยอะๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่านี่รากมาเกิดใหม่
อืม แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีรากของเขาอยู่แล้วเพราะว่าพี่เจฟจะใช้วิธีแบบรอให้รากเขามีแล้วเพื่อจะลงปลูกได้
อ่าใช่ ถูกต้อง ถูกต้องตัด
แต่ว่าเขาก็รากเกิดมาไวด้วยถูกไหม
อ่าถ้า
รากใหม่มาไว
ถ้าใบถ้าสามใบขึ้นไป แล้วตัดมีรากเนี่ย ใบใหม่ก็จะเกิดได้ไวนะครับ
หลายคนถึงโฟกัสที่ชอบไม้ยอดด้วยป่ะค่อนข้างจะไวกว่า
ถูกต้อง
ไม้วางข้อ แต่ถ้าวางข้อสองข้อขึ้นไป ยกแบบทีสองข้อก็จะเพิ่มความไวมากกว่าข้อใบเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้ใบเดียวอ่ะตาเริ่มปูด
อืม
ตอนแรกเรียบไปเลยนะ
แต่ค่อนข้างใช้เวลาอยู่แล้วเนาะไม้ที่เป็นข้อใบเดียวอะ
รากดีหมดเลยนะครับ
พี่เจฟไอ้ที่เป็นเพิ่มเลกาบอลแปลว่าต่อไปถ้ามีใครมาแบ่งจะได้มีที่เป็นเลกาบอลผสมให้แล้วด้วย
เลกาบอลลงไป ถูก อันนี้ราก
อืม
แดงแป๊ดเลย คือผมใช้วัสดุปลูกแบบเดิมคือติดใจสุดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นวางข้อสองใบ เขี้ยวปูดมาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
เร็วมาก อันนี้ใบหนึ่งก็ยังไม่มานะครับ
พี่เจฟให้ดูอันที่มีเจ้าของแล้วว่าที่เขาฟื้นตัวไวมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยเดี๋ยวรากมานี่ละ
อืม
เกิดใบใหม่แล้ว
อุ้ยอุ้ยตอนแรกมียังคะ มีแหลมแหลมไม่มีเหรอ
ยัง ใช่
เพิ่งมาเลยเหรอเอ้ยไวจังสูงไวจัง
ถูก ใช่นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้เขาก็ฝากไว้
อืม
นี่หลอดนี้มาแล้ว
อุ้ยยาวเลยอุ้ยเป็นใบแล้วพี่เจฟ
ถูกต้อง ถ้าคนถามว่าไม้คุณรากดีหรือยัง ใบตั้งชูชันขนาดนี้กับกับมีหลอดใหม่ก็แสดงว่าดีแล้วนะครับ ถ้าไม้รากไม่ดีคือมันจะไม่มีทางเกิดใหม่กับใบจะไม่มีทางชูชันเลย ใบเขาก็จะตกตก
อืม
แต่ใบเนี่ยดูดิชูชันเด้งเงี้ยแสดงว่ารากดีแล้วนะครับ ต่อให้มันยังไม่ออกมาเกาะขอบก็เถอะนะครับแสดงว่ารากเนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วเห็นไหมใบมันเด้งเห็นไหมแล้วก็เกิดใบใหม่
อืม อืม
ตอนเขาแบ่งเนี่ยใบใหม่เกิดมาแค่นี้ปลาย ตอนนี้ออกมาจะเป็นใบแล้ว
ใช่เนี่ยจะเป็นใบแล้ว
เขาฝากไว้ถึงสิ้นเดือนนี้ แบ่งไม้จากเราเนี่ย ถ้าเป็นไม้ยอดหรือเป็นวางข้อเนี่ยสามารถฝากยันเขี้ยวแบบปีออกมาได้ แต่จริงๆ แค่แค่เห็นว่ามีรากเนี่ยก็คือว่าเอาไปเลี้ยงต่อได้แล้วเลย ให้เห็นเลยสังเกตเลยนะครับเนี่ยใบมันจะตกเห็นไหมถ้าไม้รากยังไม่ดีใบมันจะตก
อ๋อ อ นี่เขาโน้มใช่ไหมเดี๋ยวพี่ฝนให้ดู
อ่ะ
อ่าโน้มแต่ว่าใบยังดูสดใส
ถูกใบตกเห็นไหม
อืม อืม ค่ะ
แต่พอใบตกเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ดูวันนี้เองเพิ่งยกมาดูรากคือตอนแรกอ่ะจะเห็นแค่นี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่มีการขยับเพิ่มขึ้นเลย
ค่ะ
แต่ว่านี่
นั่นไงพี่ฝนก็เห็นเมื่อกี้แดงชัดมาก
อ่าแต่อันเนี้ยแสดงว่าเริ่มเดินแล้ว
อืม
หลังจากเนี้ยถ้าถ้าเนี่ยไม้ถ้ารากไม่แข็งแรงนะใบจะตกนี้เห็นไหม
อืม
จะตกมากกว่านี้บางทีรากพื้นเลยถ้าสมมุติว่าใบเริ่มตั้งเนี้ยแสดงว่ารากดี
แล้วอีกกรณีหนึ่งถ้ามันไม่ดีใบเขาจะออกแนวเหมือนทองม้วนเลยพี่เจฟเขาจะห่อเลยใช่ไหม
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยห่ออย่างนี้เลย
ใช่ม้วนคว่ำใช่อันนั้นคือไม้รากไม่ดี
ใช่ และแล้วพอผมมาแก้ปุ๊บตึง
เนี่ย เปลี่ยนเป็นนี่ไง เปลี่ยนเป็นพรีเมียมไง
ใช่แล้วดูรากทะลุเลย
เออ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆทุกคน
ใช่ผมผม
ว่า ง่ายอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่
ตัวตัว
ตัวอย่างหนึ่งที่ยังไม่เห็นรากเกาะขอบเลยแต่ตอนทำใหม่ๆอ่ะใบเขาตกหมดเลย
ตัวอย่าง อืม ใช่
อ่ะนี่ตั้งแล้วเห็นไหม
แปลว่าบางทีเขาอาจจะเดินอยู่ข้างในเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเกาะให้เราเห็นด้วยอืม
ใช่ใช่อย่างเงี้ยคือดีแล้วนะครับตั้งตรง
ใช่โอ้ดึงไดดึงเดยดึงเดย
ใช่อันนี้ก็ตอนแรกใบนี้ก็ตกนี้เลยอันนี้ก็ดี
อืมใช่ใช่ค่ะ
ดีขึ้นเห็นไหมอันนี้มันมีมาใหม่นิดนึง
อืมคือเวลาก่อนที่พี่เจฟจะส่งไม้ย้ายบ้านอ่ะ จะพิจารณาจากรากว่าว่าเห็นว่า เออเขาดูน่าจะปลอดภัยแล้ว
ถูกต้อง
ค่อยแนะนำว่า เออเอาไป แต่ถ้ายังรู้สึกว่า เอ๊ยยังไม่เห็นเก็บไว้กับเราก่อนไหมใช่ไหม
ใช่ แบ่งไปแล้วฝากไว้กับเราได้ถ้าผมเห็นว่าไม้เดินทางได้แล้วค่อยค่อยส่ง
เพราะเวลาไม้แข็งแรงแล้วเอาไปเลี้ยงแล้วแบบมันมีความสุขเนาะพี่เจฟเนาะ
ยกตัวอย่างให้เลยว่าไม้ที่รากไม่ดีนะเขาใบสเตียสวยนะแล้วผมแบ่งมาจริงๆมีอีกใบหนึ่งนะผมทำหักไป
อืม
ใบเล็กนิดเดียวถ้าไม้รากไม่ดีเนี่ยใบเขาจะเล็กผมรื้อออกมาคือไม่มีรากเลยนะครับเขาเป็นไม้ต่อ
อืม
เป็นไม้ต่อคือไม้ข้อล่างสุดอะ
ค่ะ
ซึ่งแบบเล็กๆอะข้อล่างสุดอะ
อ่า อ่า
แต่เขามีอีกหลายตาอันเนี้ยมีอีกห้าหกตานะแต่ว่ารากเนี่ยเน่าหมดเลยเพราะว่าเป็นไม้ตอที่อยู่ในมะพร้าวเนี่ยไม้ข้อเสียที่การใช้มะพร้าวนะครับพอรากเขาไปเกาะกับมะพร้าวเนี่ยพอเวลามันถูกรื้อถูกอะไรมันจะชะงักแล้วรากอาจจะเน่าได้นะตรงเนี้ยมันเป็นตอยาวอย่างนี้เลยอันเนี้ยผมก็เลยมาเปลี่ยนวัสดุปลูกแบบพรีเมียมรองหินแล้วก็ไว้ในสุดนะครับ
อ่า อืม
ซึ่งถ้าไปรดน้ำเนี่ยถ้ารากไม่ดีมีโอกาสเน่านะ
ลามแน่นอน
ถูกต้องเนี่ยเนี่ยแล้วมีคนมาถามว่าทำไมผมถึงไม่แบ่งให้
ใช่
เพราะว่ามันไม่ดีนะครับรากมันยังไม่ดีนะตอนผมได้มาเนี่ยผมไม่ได้เอามาแบบว่ามาปุ๊บเราไปเลยนะครับผมเอามาดูแลก่อนเอามาปรับสภาพเอามาดูแลก่อนครับ
ซึ่งถ้าเราไม่รู้ตั้งแต่แรกอ่ะก็คืออาจจะไปทั้งต้นเลยเนาะพี่เจฟ
ใช่ถ้าเราไม่รื้อเนี่ยมีคนมาถามแบ่งนะผมก็ไม่ได้ปล่อยออกไปอันเนี้ยผมได้มาเนี่ยผมก็ รับผิดชอบตัวเองนะครับ ก็ต้องเอามาลองรื้อดู ถ้าปล่อยไว้เนี่ย แล้วรดน้ำยอดนี้อาจจะเสียหายได้
สมมุติคนมีปัญหาว่าเจอแบบมาถึงแล้วก็ลองรื้อปุ๊บเจอเสียหายให้อ่ะเป็นพรีเมียมอ่ะคือดีที่สุดแล้ว แล้วไว้แห้งๆเหรอ
ใช่ ถูก ถ้าแฉะเมื่อไหร่เขาจะเน่าต่อ
ต้องมีความชื้นรอบๆด้วย
โรงเรือนเรามีชื้นอยู่แล้ว
เขาไม่มีเครื่องพ่นหมอกเหรอคะที่อ๋อ
ลองน้ำได้ ห้ามลดเด็ดขาดเนี่ยนะ น้ำตื้นๆแค่นี้ก็คือแค่เนี้ยพอละ
เฮ้ยพี่เจฟพี่ฝนถามเลยที่เราถ่ายคือวันที่เก้า
อืม
พายุกำลังมาแล้ว
อือฮึ
ต้องยกหลบไหมอะถ้าเขาโดนฝนเป็นไรไหมอะ
ไม่ยก เพราะว่าผมไม่รองน้ำไง เนี่ย ผมไว้ตรงนี้
แล้วเราไม่ต้องเอาเอาหลบหนีจากพายุเหรอคะเพราะเดี๋ยวน่าจะฝนตกแน่นอน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เกิดเป็นไม้เราต้องอดทนนะครับ
แล้วถ้าเป็นคนอื่นแนะนำให้ยกหลบไหมอะ
เวลาผม ผมทำอะไรให้ดูอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นจะต้องทำตามนะ
ใช่ใช่
เอาที่เราสะดวกนะครับ ลอง ลองตัดสินใจดูเอง
อืม
คือถ้าให้ผมแนะนำอ่ะ ก็ควรจะต้องยกหลบ แต่ก็ตัดสินใจเอาเอง <laughs> ว่า ว่ารับความเสี่ยงได้ไหม แค่นั้นเอง
แต่พี่เจฟไม่ยกเพราะว่า
แต่ผมไม่ยก
รับผิดชอบ
ถูกต้อง รับผิดชอบตัวเอง
การตัดสินใจตัวเอง
ใช่ วันนี้ตัดก้านส้ม ก็ตัดโดนใบทิ้งไปอันหนึ่ง <laughs> ก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ แค่นั้นเอง
ใบสวยด้วย
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็อ่ะอีกเรื่องนึงเลย ก็สมมุติว่าถ้าพายุมาอย่างเงี้ย ถ้าฝนตกหนักๆเงี้ย
อืม
ผมแนะนำเลยนะ ปิดเครื่องพ่นหมอก แล้วก็เปิดพัดลม คราวนี้อัดพัดลมเลยนะครับ สำหรับอากาศไม่ถ่ายเทที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทนะ
อืมที่ลงชื้นอับอับอับชื้นชื้น
อย่างเนี้ยใช่อย่างอย่างตรงเนี้ยฝนลงหนักๆใช่ไหม ไนโตรเจนสูงคือแบบดีแล้วอ่ะ พอเราพอไม้ได้ลมไปเนี่ย คราวนี้รากจะเกิดได้เร็วขึ้นอีก
ใครมีคำถามอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
คอมเมนต์
แล้วก็นี่เลยช่องทางการติดต่อ
ใช่
อยากคุยกับพี่เจฟก็กดติดตามพี่เจฟแล้วก็แอดพี่เจฟไปคุยได้นะคะ หรือว่าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามไว้ได้เลยนะ
เวลาคนถามมันก็อยากทำเป็นคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครแบบว่า
เออ
ถ้าสนใจวัสดุปลูกหรือไม้นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
เออ
สำหรับอัปเดตวัสดุปลูก แล้วก็ไม้ที่เราแยกไว้นะครับทยอยดี
อืม ใช่
เรื่อยๆ เดี๋ยวจะเห็นใบที่เกิดใหม่ละ เดี๋ยวคราวนี้จะมาอัปเดตนู่นๆตรงนู้นนู่น
เดี๋ยวรออัปเดตให้ ทุกคนบ๊ายบายพี่เจฟบ๊ายบายหนีพายุกันแล้ว
เฮ้ยแรงจริง